พี่น้องในประเทศนี้เยอะเยอะ ไม่รู้มีค่าไม่มีค่า เดี๋ยวจะไปศึกษาก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องอุ้ยแบบ งานกลางชอบงานกลางคืนค่ะพี่น้องได้เงินดีบอกตรงว่างานกลางคืนแรงงานไทยอ่ะ เงินดีมากค่ะพี่น้อง เนาะค่ะพี่น้องทำงานกลางคืนชอบค่ะชอบชอบ เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าใครสนใจลองลองทำดูนะพี่น้องงานกะกลางคืนนี่เงินดีค่ะพี่น้องในต่างแดนทุกที่ก็คงมีหรอกค่ะ ในโลกนี้เนาะเขามีแรงงานเนาะ แรงงานไทยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะพี่น้องเป็นไงพี่น้องสบายดีไหม วันนี้จะมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะ เล่าเรื่องอะไรอะพี่น้อง เล่าเรื่องว่า เขากรมแรงงานที่ประเทศเดนมาร์กเนาะก็เหมือนที่เล่าไปว่า ทำงานโน่นนี่นั่น เขาถามว่าเอ้า ทำไมไม่ไปทำงานนวด เนาะ งานนวด งานร้านนวดอะทำไมไม่ไปทำงานนวดเขาบอกว่าอยู่ที่ต่างประเทศส่วนมากน่ะไม่ค่อยมีคนทำงานโรงงานหรอกส่วนมากมีแต่ทำงานร้านนวดงานร้านนวดก็มีค่ะเงินเดือนดีค่ะพี่น้อง ร้านนวดเงินดีแล้วก็ งานอะไรบ้างที่เงินเดือนดีใน ในเดนมาร์กเนาะ ถามว่างานอะไรเงินเดือนดีในเดนมาร์ก ดีทุกดีทุกอย่างค่ะพี่น้อง แต่งานกลางคืนน่ะ กะกลางคืนน่ะ งานงานทำความสะอาดนั้น แล้วเมียฝรั่งทำอะไร ก็ทำทำโรงงานนะคะที่เล่าให้พี่น้องฟัง แล้วก็เคยทำงานกลางคืนค่ะพี่น้องจะมาเล่าให้ฟัง ทำงานกลางคืนนี่ ทำงานกลางคืนนี่เงินเดือนดีมาก ทำงานกลางคืนเนาะในเดนมาร์กเงินเดือนดีมากค่ะพี่น้องได้ค่ากะ ได้ค่าโน่นค่านี่ตกเป็นแสนเลยนะคะทำงานอะ ได้เยอะมากค่ะพี่น้องแล้วก็เราก็ได้ค่ากะกลางคืนนี่เดือนหนึ่งตกประมาณ โอ้สองสามพันบาทนู่นเนี่ยพี่น้อง เนาะค่ะเนาะพูดถึงแรงงานเนาะค่ะนะ พูดถึงแรงงานที่เดนมาร์กนี่งานกลางคืนนี่เงินดีค่ะพี่น้อง นะคะเนาะ งานกลางวันก็ได้ปกติ แล้วก็ทำงานวันเสาร์อาทิตย์ก็ยิ่งได้เยอะเนาะค่ะเนาะไม่ว่าอยู่ที่ไหนในโลกนี้เนาะค่ะเนาะเป็นค่ากะเนาะค่ะเนาะ แล้วถามว่าชอบงานกลางคืนไหมเมียฝรั่งชอบงานกลางคืนค่ะพี่น้อง แต่สามีไม่ให้ค่ะพี่น้องชอบงานชอบไปทำงานกลางคืนกะกลางคืนแต่แกไม่ให้แกบอกว่ามันเหนื่อยให้เราพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ แกไม่ให้ค่ะแกบอกว่า ถ้าเธอจะไปทำงานกลางคืนนะ ไม่ต้องเลยแกบอกว่าอย่างนี้ ทะเลาะกันค่ะพี่น้องทะเลาะกันเพราะไปทำงานกลางคืนนี่แหละ แกไม่ให้เพราะว่างานกลางคืนนี่มันก็ได้เงินดีแต่เราแบบ พักผ่อนไม่เพียงพอมันทำให้เราเหนื่อยไงพี่น้อง เหนื่อยมากค่ะพี่น้องทำงานกลาง เอ่อ ทำงานกลางคืนสิบสี่วันเนาะทำความสะอาดนะ โอ้ยผอมมากเลยพี่น้องน้ำหนักลดไปสิบกิโลกลางวันนอนไม่ได้เลยค่ะพี่น้อง กลางวันนอนไม่ได้ทำงานกลางคืนอ่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่นะงานแรกของเมียฝรั่งก็คืองานกลางคืน นะคะนะ งานแรกของเมียฝรั่งก็คืองานกลางคืน โอ้สามีจับได้นี่แบบแกบ่นใหญ่เลยพี่น้องไม่ได้บอกแกว่าเข้ากะกลางคืนไง แกรู้ความจริงนะโอ้โหแกแบบโมโหสุดๆแล้วก็ไล่กลับเมือง ไล่หนีเลยอ่ะพี่น้อง แกไล่หนีเลย แกรู้ว่าเราทำงานกลางคืนแกไล่หนีเลยแกบอกว่าไม่ได้เธอต้องเปลี่ยนกะกลางวัน ฉันไม่ให้เธอทำแกเป็นห่วงไงพี่น้องแกบอกว่าทำไปมากๆเดี๋ยวมันสมองเธอ อะไรแกก็ว่าไปเดี๋ยวสมองไม่ทำงาน เดี๋ยว อะไรนะคนมันก็ต้องนอนกลาง กลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแกก็บ่นค่ะสามีบ่นใหญ่มากเลยเขาเพราะความเขาเป็นห่วงแกจับได้แกแบบ ให้ลาออก ในตอนนั้นเลยพี่น้อง แกบอกว่าไม่ได้นะไหนบอกว่าเธอจะเข้ากะกลางวันทำไมเธอไปเข้ากะกลางคืน เอา งานฉันเลือกไม่ได้ฉันเลือกไม่ได้ฉันก็ต้องทำ เนาะค่ะน้องมันเลือกไม่ได้มันก็ต้องทำงานอะไรพี่น้องก็งานทำความสะอาดนี่แหละเข้ากะกลางคืนค่ะพี่น้อง แต่เงินเดือนดีมากค่ะพี่น้อง ทำงานสิบสี่วันตอนนั้นได้แค่ โอ้โหตั้งเจ็ดแปดหมื่นเนี่ยพี่น้อง เนาะสมัยนั้นน่ะได้เยอะมากค่ะพี่น้องอุยแบบ งานกลางชอบงานกลางคืนค่ะพี่น้องได้เงินดีบอกตรงว่างานกลางคืนแรงงานไทยอ่ะ เงินดีมากค่ะพี่น้อง เนาะค่ะพี่น้องทำงานกลางคืนชอบค่ะชอบชอบ เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าใครสนใจลองลองทำดูนะพี่น้องงานกะกลางคืนนี่เงินดีค่ะพี่น้องในต่างแดนทุกที่ก็คงมีหรอกค่ะ ในโลกนี้เนาะเขามีแรงงานเนาะ แรงงานไทยเนาะค่ะเนาะ แรงงานไทยมีทุกที่งานกลางคืนอ่ะกะกลางคืนอ่ะ เงินดีค่ะพี่น้องแต่เสียอย่างเดียวก็คือสุขภาพค่ะพี่น้องแกกลัวสุขภาพเราไม่ไหวแกก็เลยไม่ให้ทำ เนาะค่ะเนาะ งานอะไรบ้างเงินเดือนดีหมดค่ะพี่น้อง กะกลางคืนนี่งานส่วนมากกะกลางคืนนี่จะทำอยู่นี่ก็เป็นงานโรงงานกับงานทำความสะอาดเยอะค่ะพี่น้องอยู่ อยู่ เดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ กะกลางคืนทำความสะอาดนี่เงินเดือนดีมาก ใช่ค่ะพี่น้อง งานดีมากเลยพี่น้อง ถ้าใครอยากมามาทำเลยงานทำความสะอาด ถามว่าทำไมไม่ไปทำร้านนวด เราไม่มีความรู้ด้านนี้ค่ะพี่น้องอยากไปทำค่ะพี่น้อง แต่เราไม่มีความรู้เรานวดไม่เป็น เราต้องไปเรียนก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเรียนก่อนพี่น้อง อยากเปลี่ยนอาชีพเหมือนกันค่ะ อยากคิดอยากเปลี่ยนอาชีพไปทำงานนวดค่ะพี่น้อง เห็นเพื่อนบอกว่าได้เงินดีเนาะค่ะเนาะ งานนวดในเดนมาร์กก็เงินเดือนดีค่ะพี่น้อง งานนวด งานทำความสะอาด งานโรงงาน เนาะค่ะเนาะที่นี่ แล้วก็งานงานโรงแรม สี่งานนี้ค่ะพี่น้อง แรงงานไทยเนาะค่ะเนาะที่ทำมากที่สุด งานอะไร โรงงานอะมาอันดับสามทำความสะอาดมาอันดับหนึ่ง งานนวดนี่ก็เป็นงานแบบ งานนวดนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยติดอันดับหรอกค่ะพี่น้อง เพราะว่า อ่านั่นมันคือเป็นงานแบบคล้ายๆงาน หาเงินรายได้พิเศษ เนาะค่ะเนาะ งานนวดนี่ก็คือรายได้พิเศษ เนาะค่ะที่บางคนก็หลังเลิกงานก็ไปทำงานนวด วันละ สองสาม ชั่วโมง เนาะค่ะเนาะ ถามว่าจ่ายภาษีงานอะไรที่นี่จ่ายภาษีหมดค่ะพี่น้องแต่งานกลางคืนอย่าลืมนะคะได้เงินเดือนดีมากเลยค่ะพี่น้อง เข้ากะกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ยังคิดอยากจะไปทำอยู่แต่ร่างกายไม่ไม่ไม่อำนวยค่ะพี่น้อง สามีจับได้นี่แกบ่นใหญ่เลยนะพี่น้อง งานกลางคืนที่เดนมาร์กเงินเดือนดีค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะพี่น้อง มาเล่าให้ฟังว่างานอะไรเงินเดือนดี งานกลางคืนค่ะกะกลางคืนเงินเดือนดีมากเนาะค่ะเนาะโอเคแล้วค่ะพี่น้อง มาเล่าให้ฟังค่ะว่างานกลางคืนเงินเดือนดีไหมดีมากค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามนะคะไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะ ว่างานกลางคืนงานกลางวันงานอะไรเงินเดือนดีงานกลางคืนเงินเดือนดีค่ะพี่น้อง นะคะเนาะโอเคแล้วค่ะไปแล้วค่ะบาย